It's terrifying. That we're meant to be.
เอาแล้วครับผมวันนี้ก็มาอยู่ กันในช่อง KM Diamond นะครับผม วันนี้เราก็จะมา cast เกม Speed Drift นะครับผม ซึ่งหลายคลิปที่ผ่านมาผมก็ลงไลน์วิ่งให้ทุกคนดูนะครับผม แล้วแบบคนในคลับผมก็บอกว่า ไอพีม ไอ คนนี้มึง cast เกมดิ ผมก็เลยบอกมันว่า โอเคเดี๋ยวผม cast ก็ได้ โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมา cast รหัสคนในคลับนะครับผม ซึ่งถ้ามีอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยครับผม เช่นเสียง เช่นอะไรพวกนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอเข้าเกมกันเลยครับผม ขออนุญาต เพิ่มเสียงหน่อยครับ โอเค เบาหน่อยก็ดี นี่ครับผม ซึ่ง ผมก็จะตั้งประมาณนี้ นี่นะครับผม อันนี้ขึ้นมาหน่อยก็ได้ โอเค ไป ซึ่งเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ที่ไม่เคยดูคลิปผมหรือว่าอะไร คือเอาไปแชร์ได้นะครับผม แชร์ให้เพื่อนมากดติดตามให้ก็ได้นะครับผม มา เราจะมา solo rank กันนะครับผม เดี๋ยวเราตัดไปตอนหาห้องเจอกันดีกว่าครับผม โอเคครับผม ซึ่งตอนนี้ เราก็หาห้องไม่เจอเลยนะครับผม เราจะมาเล่นธรรมดากันดีกว่านะผม เพื่อหาห้องเจอ เดี๋ยวตัดไปตอนหาห้องกันเลยครับผม มาเลยครับผม โอเค เราก็หาห้องเจอแล้ว ซึ่งเป็นเวลาเกือบ10 นาทีครับผม นานมากเลย ด่านแรกที่เราเจอก็คือด่าน แพนกวินนะครับผม ซึ่งเป็นด่านที่ผมไม่ค่อยถนัดเลย โอเคครับผม เราก็ตัดมาตอนหาห้องเจอแล้ว ไป ตัดมาตอนเข้าเกมแล้วผม ถ้าผมเงียบขออภัยนะครับผม คือ <laughs> มันไม่รู้เหมือนกัน มันไม่ใช่แรงผมก็จริงจังนะครับผม โอ้ยโทษทีครับ โอ้โห พลาดแล้ว ถ้านกตายนี่ฮาเลยครับผม นกตายคืออะไรคือนก skill ของนกมันไม่ทำงานนะครับผม 2 3 ไว้ เดี๋ยวเราเล่นอันนี้สัก2ตาแล้วก็ ไปเล่นคนเดียวอีกสักตาหนึ่งนะครับผม สะบัดตูดนะครับผม 2 3 นกเริ่มตายแล้วครับผม skill นกไม่ขึ้นกันเลย โอ้ยเมื่อกี้ชนนะผม ไป เรามาดูกันเราจะอยู่ที่1หรือที่2ได้ไหมผม โอ้ย advance ไม่ติด เฮ้ยเหมือนที่ โอ้ยเรียบร้อยครับผม รู้เรื่อง โอ้ย โอ้ย แม่นะครับจ๋า ช่วยลูกด้วยลูกแพ้ <laughs> เดี๋ยวตัดตอนออกไปแล้วผม โอเคครับผมเราก็ตัดมาตอนเราหาห้องเจอแล้วนะผม ซึ่งด่านนี้เป็นด่านโอ้โหที่ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะผม เป็นด่าน Windmill Island มั้งนะ <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจนะ คือโลกนี้ผมเป็นโรคชอบตัดทางซ้ายไปทางขวามากเลย ไป เรามาดูกัน ว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะผม โอเค มา สยามสยองซาหนึ่ง กด เปิดตัวซูเปอร์สตาร์สแนปบิท โอ้โหเลี้ยงบูทไม่ติดนะครับ สลิปแก้มา สวยงาม เมื่อกี้มีกระตุกนิดนึงนะครับผม เออ พลาดเยอะมากแล้วผมตอนนี้ โอ้ดิฟ 3 นิ้วไปดิจาน3 นิ้วไม่ติดนะครับจาน คือ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลืมดิฟลืมดิฟลืมดิฟแล้ว New record ไปเลยครับผม3 วิอะ3 วิเน้นๆนะผม เดี๋ยวตัดตอนไปออกไปหน้าล็อบบี้กันเลย โอเคครับผมเราก็ตัดมาอยู่ตรงหน้าล็อบบี้กันแล้วผม เป็นไงบ้างครับสำหรับเอ้ยยังนี่ว่ะ เราลืมอะไรอย่างหนึ่งครับผม ซึ่งเราลืม เล่นคนเดียว2 ตาอาจารย์ ทำไมหรอ ใครข้องใจผมตรงไหนบอกได้ ด่านแรกที่ผมจะเล่นคือ ดากอนเกต ด่านนี้ผม เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไป อุ้ยลืมเปลี่ยนรถตอนนี้ไม่นับได้ไหม โอเคเราก็ตัดเข้ามาตอนนี้แล้วนะผม ตอนเข้าล็อบไม่ใช่เข้าล็อบบี้เลยเข้าเกมสำเร็จนะ โอเคมา3 2 1ไป ปึ้ง ตรง3บูทเมื่อกี้ผมก็ยังทำไม่ค่อยเซียนนะครับผม โอ้ยโอ้ยพลาด โอเค มา คือตรงเนี้ย ผมผิดลายนิดนึงนะผม ขออภัยด้วย ซึ่งเวลาผมก็ไม่ได้เท่าสถิติโลกนะผมเวลาผมก็ยังช้าอยู่นะ ยังเทียบใครพวกนักแข่งไม่ค่อยติดเลยนะ โอ้ยพลาดไปแล้วผมอีกจุดหนึ่ง โอ้ดิเมื่อกี้เสียไป นี่มันต้องลายนี่ของผม โอ้ยพลาดอีกแล้ว ตรงเมื่อกี้มันต้องได้3บูทนะครับผม แล้วมันต้องไม่ชน มาดิครับ โอ้ยโอเคเราก็ได้แล้วนะผม เข้าไปที่เวลา1นาที48เดี๋ยวเราตัดไปดูด่านต่อไปกันเลย โอเคครับผมด่านต่อไปที่เราจะเล่นคือด่าน เขาเรียกเลยนะ City 11ครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรถกับเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงกันก่อนเลย รถเราจะใช้ Chase of Glory นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันไม่ค่อยแน่ใจผมเพราะ เสือดำผมไม่มีครับผม เราจะใช้อันนี้กันเลยไป กดเริ่มไป โอเค นึงนะครับผม คือผมนอนเล่นนะ โอเคมา โอ้ยรถไหลครับ พลาดแล้ว โอ้ยรถไหลครับผม กดยูเทิร์นไม่ติดโถ โอ้ยขนาดโค้งสุดท้ายยังพลาดนะ เข้าไปที่1 นาที2 นาที 18นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราออกไปรอหน้าล็อบบี้กันเลยไป โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผมคือผมก็ เล่นไม่ได้เก่งแล้วแบบ เหมือนไม่ได้ค่อยแบบ เหมือนไม่ค่อยชินกับรถเท่าไหร่นะผมคือ อธิบายยากครับผมงั้นก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม และหรือว่าอย่างหนึ่งครับผมแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับผมว่า ฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยนะช่อง KM Diamond อะไรพวกนี้ครับผม งั้นก็คลิปนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ